สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot ห้าสี่สี่ห้า นะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานของใครคนนั้นที่คุณกำลังนึกถึง เรื่องราวอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างช่างหัวมันนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็แมวคลิปหนึ่งคลิปใดในช่องไปตัดสินเรื่องส่วนตัวนะคะ การอ่านก็จะเปิดอ่านไพ่ไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรื่องราวมันไม่ตรงไม่ต้องพยายามทำให้มันตรงนะคะ ก็รับชมรับฟังเป็นนิทานไปนะ อะไรดีๆเก็บเอาไว้ อะไรที่มันไม่ดีก็โยนทิ้งมันไปนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไร แล้วก็เนาะ มันก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างแหละ เออ เรื่องธรรมดานะคะ ก็ฟังมันเพลินกันไป นึกซะว่ามานั่งเมาท์มอยหอยกาบกันเถอะนะคะ เออ นะ หรือว่ามีอะไรที่แบบ เออ อยากจะเหนื่อยใจ เออ อยากจะดูไพ่เป็นไกด์ลง guideline อะไรก็อ่ะ ดูกันไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก อืม ใช่ไหม แบบ เออ ไม่รู้ทำอะไรไถๆดูแล้วกัน หรือบางที เออ อยู่ดีๆก็แวบขึ้นมาหน้าใครคนนั้น เออ มาดูสักหน่อยว่า เฮ้ย มันเป็นยังไง เขาเป็นยังไงกันนะ อืม นะคะ เขาเป็นยังไง โอ้ ใครคนนั้นที่คุณอาจจะนึกถึงหรือไม่นึกถึงก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้เนาะ เหมือนกับว่าดูแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงนิ่งๆ เงียบๆ เนาะ เหมือนแบบอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ในพลังงานของความรู้สึกนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นคนที่กำลังต้องใช้ความคิดอะ คิดเรื่องเดิมๆ ซ้ำวนไปวนมา เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรืออะไรแบบนี้ คือไม่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่าเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งได้ หรือเป็นคนที่อาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่กับตัวเองค่อนข้างนาน หรือแม้กระทั่งว่าการที่เขาจะต้องตัดสินใจหรือเลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง เลือกเส้นทางอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาก็จะแบบคิดแล้วคิดอีกเหมือนคนลังเลใจอ่ะ เหมือนคนคิดมาก คิดวนอยู่ในหัวเนาะ บางทีอ่ะ คนคนนี้ก็ทำให้คุณประสาทเสียได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าในเวลาช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันนั้นเนี่ย มันเหมือนคุณถูกเขาควบคุมเนาะ ด้วยอาจจะสงครามประสาทหรืออะไรก็ไม่รู้แหละที่มันที่มันเกิดขึ้นระหว่างกันนะคะ บางทีก็อาจจะมีเรื่องของการพูดจาที่แบบทำให้คุณคิดมาก หรือการกระทำที่ทำให้คุณต้องเอาไปคิด ต้องเอาไปทบทวนอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันอาจจะเจือไปด้วยความเครียด มันอาจจะเจือไปด้วยเหมือนกับถูกควบคุมในความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกแหละว่าเออคุณเหมือนต้องเดินไปตามเกมของเขาในตอนนั้นนะคะ แต่ว่าก็คนมันรักอะเนาะ ยอม อืม ยอมนั่นแหละนะคะ ถามว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวเขานอกจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีปัญหาหลายๆอย่างที่สุมอยู่ในใจเขา แล้วเขาก็อยากจะโยนมันออกไปจากความคิด จากสมองจากอะไรก็ตามนั่นแหละ หรือบางทีอ่ะเขาอาจจะไปเจอปัญหาจากที่ทำงานนะคะ ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เนาะดูแล้วคนคนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่แบบเหมือนกับ อืม คนที่มีความขัดแย้งในตัวเองด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่เขาต้องพบต้องเจอตอนนี้มันเหมือนกับว่าทำให้เขาเนี่ยต้องเริ่มมีความประสาทเสียเหมือนกัน อืม ในฝั่งของคุณนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เนาะ คุณอาจจะมองว่าความรักครั้งนี้นะคะ กับคนคนนี้เนี่ย มันดูเหมือนล่องลอยอยู่ในอากาศ มันดูไม่ชัดเจน เหมือนเป็นความเพ้อฝัน ซึ่งจริงๆแล้วอะคุณอยากจะได้แค่ความชัดเจน หรือคุณต้องการฟังในอะไรนะ เหมือนกับว่าต้องการมานั่งจับเข่าคุยกันน่ะ เออ พูดความจริงมาเถอะ คุณยอมรับมันได้นะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ เนาะ แต่ดูเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ ไม่ได้อยากจะแบบพูดอะไรมากมายนัก คิดหลายเรื่อง หรือแม้กระทั่งว่าจะชัดเจนเนี่ยคุณเขาก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนได้ นอกจากวันหนึ่งอะสุดท้ายแล้วว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องกลับมาชัดเจนกับตัวเองนั่นแหละ เพราะเรามองแล้วว่าเหมือนกับไพ่เก้าไม้เนี่ยคุณได้เลือกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะ คุณตัดสินใจอะไรในใจคนเดียวละ มันอาจจะมีระยะเวลาให้เขาคิดมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เขาอาจจะคิดเรื่องของคุณด้วย เขาอาจจะคิดเรื่องของตัวเขาเองด้วย หรือเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆที่มันหมุนเวียนเข้ามานะคะ ตอนนี้ในความรู้สึกของเขาเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่า เออ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขามีความสุขนะ คุณให้ความรักให้การดูแลให้การเอาใจใส่ รวมถึงการช่วยเหลือต่างๆนานาเนี่ย ให้เขาได้อย่างเต็มที่เลยล่ะ อืม แต่ตอนนี้เขารู้ตัวนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ตัวว่า ถ้าเขาไม่เลือกอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณพร้อมที่จะไป คุณเข้มแข็งมากกว่าเดิม คุณมีจุดยืนของตัวเองแล้วเนาะ บางคนอาจจะให้ยื่นคำขาดหรือมีเงื่อนไขหรืออะไรแบบนี้ เงื่อนไขนะไม่ใช่เงื่อนงำ <laughs> เออ นะคะ ก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่แบบคุณไม่อยากจะเสียเวลาอีกแล้วเนาะ มันมองมันเหมือนกับ energy ของคนที่แบบ พอคุณไม่อยากเสียเวลาคุณพร้อมที่จะปล่อย อืม นะคะ คือ Queen of Cups สำหรับนี้เหมือนแบบสำหรับอื่นจะมีแบบบางทีก็นั่งมองความสัมพันธ์แล้วนั่งร้องไห้ เออ อะไรแบบนี้ หรือบางคนก็อ่อนไหว แต่ Queen of Cups เนี่ยสำหรับนี้จะแบบ เป็นคนที่เข้มแข็งอะในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะปล่อยทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกไม่แน่ใจ รู้สึกลังเลสงสัย รู้สึกว่าฉันต้องมีเอ๊ะอยู่ตลอดเวลาเลย แล้วก็ค่อนข้างจะที่จะเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเองด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะได้กลิ่นอะไรแปลกๆมา หรือบางทีเขาทำมีการกระทำที่เกิดอะไรขึ้นที่มันที่คุณมีคำถามในใจ อืมนะคะ คุณก็โอเคปล่อยก็ได้ ก็แล้วแต่จะตัดสินใจ ฉันไม่นั่งเล่นโยคะของฉันดีกว่า เอออะไรอย่างนี้ ช่วงนี้คุณอาจจะเข้าวงการธรรมะหรือ พยายามที่จะแบบ ทำใจให้สงบมากขึ้น เออบางคนอาจจะแบบไม่ได้เข้าวงการธรรมะหรอกก็อาจจะแบบเออไปเล่นโยคะที่เราว่าแหละ เออจริงๆก็แค่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะ หรือบางคนก็อาจจะแบบ เออเริ่ม ทำความเข้าใจกับสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจของตัวเอง หรือทำความเข้าใจกับตัวเองก็คือ เริ่มที่จะถามตัวเองจริงๆแล้วว่าต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ หรือจริงๆแล้วฉันต้องการอะไรกันแน่ นะคะ แล้วคุณก็ให้คำตอบกับตัวเอง เนาะ คุณไปไล่ล่าความฝันหรือทำตามเป้าหมายที่คุณต้องการ โดยที่ว่า มันก็จะมีเขาหรือไม่มีเขาก็ได้ นะคะ คุณอาจจะแบบ คิดว่าความรักนะความสัมพันธ์มันต้องเดินไปด้วยกันถูกไหมถ้าว่าเขาไม่ชัดเจนโอเค เดี๋ยวฉันวิ่งหนีแล้วก็หันหลังไปให้หันหลังให้กับเขาเลยก็ได้ มันเหมือนกับว่าพร้อมอะ พร้อมที่จะ เดินทางต่อไปได้ด้วยตัวเอง เออไม่จำเป็นต้องมีเขาอ่ะขอขยับไพ่หน่อยนึงแล้วกันมัน เห็นไม่ชัด นะคะ อืมมาเขาทำไงต่อ มันเหมือนกับว่าฝั่งเขานะมันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้นเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแล้วอาจจะมีการติดต่อสื่อสารเข้ามาหรืออาจจะมีการหันหน้าเข้ามาหากันหรือแม้กระทั่งว่า เขาอาจจะกลับเข้ามาในช่วงวินาทีสุดท้ายที่คุณให้โอกาสเขาจริงๆหรือบางทีอ่ะเขาอาจจะรู้ว่า พอคุณหันหลังไปปุ๊บคุณพร้อมตัดจบและรีบมาเลยกลัวไงกลัวว่าถ้าสายไปกว่านี้หรือช้าไปกว่านี้ คนที่เคยรักเขาคนที่เคยมอบหัวใจให้เขาอ่ะ ก็จะพร้อมที่จะหายไป การหายไปของคุณน่ะมันจะเหมือนกับว่า ถ้าคุณไม่เอาคุณเลิกจบคุณก็ตัดจบทันทีเลย เหมือนกับคนที่สามารถที่จะหันหลังให้กับความรัก อะไรอย่างเงี้ยได้ในทันที คือก่อนที่จะหันหลังได้อะมันก็ผ่านอะไรมาหลายๆอย่างแล้วเนาะผ่านการทบทวนผ่านความคิดมากผ่าน กระบวนการหลายๆอย่างนั่นแหละก่อนที่คุณจะเอ่อยื่นข้อตกลงยื่นข้อเสนอหรือว่ายื่นข้อยื่นคำขาดกับเขาให้เขาไปทบทวนตัวเองเขาไปคิดเองนั่นแหละ นอกจากคุณอาจจะรู้สึกว่าถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมาหรือความเงียบนั่นแหละคือคำตอบ อืมคุณก็ไม่แคร์ละ no สน no care เพราะถือว่าได้ บอกได้พูดได้คุยกันไปทั้งหมดแล้ว อาจจะเคยได้เปิดใจกันมาครั้งหนึ่งแล้วแหละ นะคะ หรือครั้งหรือสองครั้งก็ไม่รู้แหละนะคะ แล้วก็คุณก็อ่ะรอดูสิว่าผลตอบรับจะเป็นยังไง นะคะ ในสถานการณ์นี้เหมือนกับว่าฝั่งของคุณเนี่ย ทำใจแล้วก็ประเมินมาในสักระยะหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เรามองว่าคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อไม่ค่อยสะทกสะท้านสักเท่าไหร่ นะคะ คุณสามารถหันหลังให้กับ สิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นได้ ไม่ว่ามันจะน่ากลัวหรือมันจะแบบเออดูยังไงก็ตาม ไม่ว่าคำตอบของเขาจะเป็นยังไงก็ตาม เออคุณได้ คิดแล้วก็ทบทวนมาแล้วแหละ นะคะในในฝั่งของเขาเนาะในความสัมพันธ์เนี้ยคือยังอยากจะมีคุณอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจะมีอ่ะไพ่คู่ขึ้นมาไพ่คู่ขึ้นมาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบจะต้องทายว่าจะต้องเป็นเนื้อคู่หรืออะไรกันเนาะคือมันมีความเป็นคู่กันเออมันอาจจะมีไลฟ์สไตล์อะไรที่คล้ายๆกันอ่ะพอเขาขึ้นราชาดาบคุณก็ขึ้นราชินี ดาบเนาะมันจะมีอะไรหลายๆอย่างแหละที่เป็นบุคลิกที่มันมันคล้ายๆกันเนาะเลยก็เลยแบบเออมาคบกันหรือมาคุยกันแต่บางทีอ่ะมันอาจจะเจอปัญหาหรืออะไรภายในบางอย่างบางจุดที่เราอาจจะไม่ได้หันหน้ามาคุยกันก็เลยไม่เข้าใจกันอะไรแบบนี้จริงอยู่นะเขาก็อยากจะปรับความเข้าใจเพื่อที่จะไปต่อหรืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ อืมนะคะเริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะหันหน้ามาคุยกันแล้วก็ ไปอ่าเขาเรียกอะไรจับมือกันไปเหมือนเดิมเอออะไรที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแต่ฝั่งของคุณ กลายเป็นว่าคุณคิดมากมากขึ้น นะคะคุณอาจจะจินตนาการไปร้อยแปดแล้วล่ะว่า ถ้าความสัมพันธ์แบบนี้คุณก็กลัวแหละว่าเอ้ยคุณจะถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวหรือเปล่า คุณจะเสียเปรียบในความรักไหมหรือคุณจะถูกเอาเปรียบไหมเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันอาจจะมีช่วงหนึ่งที่ห่างหายจากกันไปคุณได้ดูแลตัวเองอย่างดีคุณเตรียมพร้อมนี่ใช่ปะสมมุติว่าเออเขา จะไปจริงๆอ่ะคุณก็พร้อมไปคุณก็เตรียมตัวเปิด เปิดใจเปิดคิวถัดไป <laughs> ใช่ไหมเปิดคิวถัดไปทำไมเราต้องทำตัวให้โทรมเนี่ยล่ะถูกป่ะคือคนเรามันสามารถทำตัวให้หล่อสวยได้ทุกวันทุกเวลาไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเออนั่งเสียใจแล้วก็ไม่แต่งหน้าเฮ้ยเออ ซับน้ำตาเสร็จแล้วก็ล้างหน้าล้างตาดีๆแต่งหน้าใหม่ก็ได้ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยเนาะหรือบางคนก็อาจถ้าผู้ชมผู้ชายอะไรอย่างงี้ก็เออลองให้ได้ไม่แปลกเออนะก็ลองเสร็จแล้วก็ตื่นมาอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จเออไปฉีดโบท็อกซ์ดีกว่า <laughs> เออหรือไปเลือกรองพื้นหรือไปเลือกครีมกันแดดอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะคะก็ทำได้หมดแหละคือจริงๆแล้วอ่ะคนเรามันมีโอกาสเข้าหาตลอดเวลา นะคะไม่ว่าคุณจะไปทิ้งขยะหน้าบ้านหรือว่าคุณจะไปเซเว่นหน้าปากซอยอะไรเงี้ยมันมีโอกาสที่จะเจอคนอยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลตัวเองให้มันให้มันดีตลอดเวลาเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วเนาะ โอ้ถ้าไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆแบบหลายๆคนที่เคยเคยเคยจะแบบ มักจะเจอคู่กรณีในวันที่โทรมที่สุดใช่ปะเออนะคะเราอย่าเป็นแบบนั้นนะดูเหมือนกับว่าคุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะคุณเอาแบบเขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าเอาความรู้สึกตัวเองเป็นศูนย์กลางก็ได้เหมือนกันนะคะในการที่จะจะคุยกับเขาหรืออะไรแบบเนี้ยคุณจะมองที่ใจของคุณมากกว่าถ้าใจคุณสบายคุณก็ยินดีที่จะเปิดใจอีกครั้งหนึ่งกับเขาแต่ถ้าใจคุณไม่สบายแล้วอ่ะ มันมันมีหลายเคสถูกป่ะเราก็ต้องพูดรวมๆเนาะบางเคสก็แค่เบาๆอาจจะนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้อภัยกันได้ก็กลับไปคบกลับไปคุยกันได้แต่บางเคสที่มันอาจจะร้ายแรงหรือเกิดความระแวงเกิดความสงสัยที่ค่อนข้างแรงอ่ะ แล้วอยากจะกลับมาขอโอกาสหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็อาจจะทำให้คุณคิดมาก อาจจะทำให้คุณต้องประเมินสถานการณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะที่จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ เนาะแต่ว่าแนวโน้มแล้วอ่ะมันมันเหมือนกับว่าคุณอ่ะจะประคับประคองที่หัวใจของคุณนะอุ้ยเดี๋ยวไพ่หล่น ใช้เลยละกัน ไพ่หล่นในฝั่งของเขานะคะ เนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาจะทำทุกอย่างให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่ง อืมเขาจะทำทุกวิถีทางแบบที่ The Magician คนหนึ่งที่จะทำได้เขารู้ได้แล้วคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรคุณเคยอยากได้อะไรเออเขาจะสรรหามาให้คุณเคยอยากจะให้เขาเป็นบุคลิกแบบไหนคุณอาจจะเคยบอกเขาว่าเอออยากจะแบบอยากให้เป็นคนแบบ เอ่อแต่งตัวดีๆอืมอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะแบบเคยแบบโอ้แต่งตัวยังไงก็ได้แล้วแบบไปไหนตอนไหนแล้วมันดูไม่โอเคอ่ะมันดูไม่เข้าท่าเข้าทางอะไรเงี้ยเขาจะทำให้คุณทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการเปลี่ยนปรับเปลี่ยนบุคลิกต่างๆนานาที่คุณเคยร้องขอเขาไว้แต่ฝั่งของคุณน่ะมันดูเหมือนกับว่าคุณจะไม่ค่อยเชื่อใจเขามากกว่า เนาะ ตอนนี้เหมือนกับว่าอารมณ์ของคุณน่ะแบบถ้าในเรื่องของความรักและกับคนคนนี้นะมันดูแบบ อืมเขาต้องเลือกวันที่เข้าหาคุณด้วยนะเหมือนจะต้องจับยามสามตาเลยอ่ะคือถ้าเข้าหาคุณในช่วงคุณอารมณ์ไม่ดีคุณก็พร้อมที่จะแบบ เทกระจาดเลยอ่ะ เออไพ่ใบนี้เหมือนเทกระจาดนะคือเพราะว่าหลายๆคนหลายๆพลังงานน่ะอยู่ได้ด้วยด้วยตัวเองแล้วเนาะหรือบางทีเขาอาจจะทิ้งระยะเวลาค่อนข้างนาน จนทำให้รู้สึกว่า เขาไม่ได้อยู่ในการควบคุมของคุณอีกแล้วอะ อืม เหมือนกับพลังงานของคุณน่ะคุณมีความสุขนะคุณสามารถที่จะอยู่ได้อยู่คนเดียวก็ได้อยู่กับเพื่อนก็ได้ ถึงยังไงก็ไม่ใช่ว่าฉันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครคบหรือถ้าเกิดไม่มีใครคบจริงๆฉันคบกับตัวเองก็ได้เออแนวแนวเนี้ยคือคุณมีความสุขคุณทำอะไรได้หลายๆอย่างแล้วมันเหมือนกับว่ามันมีเรื่องอื่นให้คุณโฟกัสด้วย นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเขาเข้าหาคุณไม่ถูกจังหวะหรือผิดที่ผิดเวลาหรือผิด อะไรสักอย่างเนี่ย เออเหมือนคุณจะเทเขาเลยอ่ะ อืมเพราะว่าคุณคิดมากในความสัมพันธ์นี้ เขาแอบส่องคุณเนี่ยนะ แอบส่องแอบมอง แอบส่องแอบมองแล้วยังไง แล้วก็ใจเจ็บเองค่ะนะคะ มีไพ่ของการแอบดูแอบส่อง แอบทำอะไรลึกลับลึกลับอยู่ข้างหลัง บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาเคยแอบดู อาจจะมีบุคคลลึกลับ เออ แฝงมาดู เออ คุณก็ไม่ได้ใส่ใจหรอก อยากจะส่องก็ส่องไป ฉันเปิดโปรไฟล์สาธารณะก็ได้วะ อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือบางทีคุณอาจจะแบบ เออ นะ ทำช่องอะไรสักอย่างหนึ่งของคุณนั่นแหละ เขาก็แอบเป็นผู้ติดตาม เป็นผู้สนับสนุน เออ แอบซื้อสินค้าในตะกร้าของคุณก็ได้ <laughs> เออ เหมือนก็ดีสิ ฉันจะได้ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ย อืม นะ แต่ถามว่าตอนนี้เหมือนกับว่า คุณไม่ได้ส่งพลังงานอะไรไปให้เขา มันไม่เหมือนตอนแรกๆเนาะ ที่มันมีความรักส่งไปที่เขาอยู่ แล้วเขาจับจับได้ไง จับจุดได้ ยังไงคุณก็รักเขา หันมาเมื่อไหร่ก็เจอ แต่ตอนนี้เหมือนกับว่า เฮ้ย หันมาเราไม่เจอแล้วอะ คุณไปละ คุณไป ทำอะไรที่มันมีความสุขดีกว่า หรือบางทีความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็รู้แหละว่ามัน มันเป็นอะไรที่คุณเคยให้ค่า คุณเคยให้ราคา คุณเคยอยากได้ แต่มันเมื่อมันไม่ได้อะ ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ทำไม อืม นะคะ สิ่งที่เขาทำอ่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรต่อจากนี้ มันทำให้คุณลังเลสงสัย มันทำให้คุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์มันจะเอายังไง หรือเขาจะเป็นคนดีจริงๆไหม คุณอาจจะมีคำถามหลากหลายคำถามอะไรอยู่ในลิสต์ของคุณเนี่ย อืม ว่าจะเอายังไงดีกับชีวิต เออ นะ แต่บางคนก็ได้คำตอบแล้วแหละ อืม แต่ก็ระวังให้ดีนะจะมาพร้อมกับช่อดอกไม้ เออ ในวันที่คุณหายไป ในวันที่คุณ หันหลังให้ นะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณน่ะ เขามองเขารู้สึกตัวแหละว่าที่ผ่านมานะคะ หรือในอดีตที่ผ่านมาอะไรก็ตามเนี่ย คือคุณน่ะเป็นเหมือนกับแสงสว่างที่ เข้ามา เขาเรียกว่าอะไร แสงสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตเขา เออ ให้คำปรึกษาได้ หรือเคยช่วยเหลืออะไรกันสักอย่างหนึ่งที่แบบเป็น เป็นครั้งใหญ่ๆในชีวิตของเขาเลย อืม แต่ก็ คนเรามันก็อย่างนี้ล่ะ บางทีอาจจะแบบแรกๆอาจจะเข้ามาด้วยผลประโยชน์หรืออะไรก็ตาม นะคะ แต่ว่าพอสักระยะหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็นะ เริ่มแบบ รู้สึกตัวเริ่มอะไรอย่างเงี้ย อืม ฝั่งของคุณนะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากได้ภาระทางใจอีกแล้ว เออ มันก็เครียดเนาะ คือคุณอาจจะไปเจออะไร ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่า เออ ในแต่ละความสัมพันธ์มันเจอ เจอแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก ทีเนี้ยพอเขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์คุณกลัวว่าคุณจะต้องไปแบกรับภาระอะไรอย่างนี้อีก เออ เหมือนกับคุณใช้ชีวิตแบบอิสระละลามาระยะหนึ่งแล้วแหละ แล้วก็ พอเขาทำมาทำดีด้วย มันเลยทำให้คุณคิดมาก เออ จะดีไปได้สักกี่วัน จะดีไปได้อีกสักเท่าไหร่ อืม สู้ฉันอยู่คนเดียวสบายใจนั่งหัวเราะคนเดียวดีกว่า บางบาง energy เป็นแบบนี้นะคะ หรือบาง energy ก็บอกว่า เออ นั่นแหละ สุดท้ายก็ซมซานกลับมาอยู่ดีเห็นไหม ไปไหนไม่รอดใช่ปะล่ะ อืม เออ <laughs> เขาอาจจะ อืม ใช่ ไปไหนไม่รอดก็เลยต้องกลับมา เออ นะคะ แต่ว่าคุณไม่ได้รู้สึกว่าดีใจนะที่เขากลับมา เรากลับมองว่าคุณนะรู้สึกว่า เออ มัน มัน มันต้องคิดเยอะอะว่าจะให้เขาอยู่ตรงไหน ในความสัมพันธ์ หรือจะวางเขาไว้กองไว้ตรงนั้น แล้วคุณก็ไปหาคนใหม่ๆ คุณไปหาชีวิตใหม่ๆของคุณอะไรแบบนี้ นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พฤติกรรมที่คุณทำอะหรือการที่คุณแบบไม่สนใจไม่แคร์เขาอะ มันทำให้เขาเริ่มแบบ เริ่มเอามาคิดอะ เออ ปวดกระบาลแล้วอะ อืม คือความอิสระของคุณหรือตอนเนี้ยเมื่อก่อนคุณอาจจะแบบเอ้ยมีเขาคุณก็ติดเขาแจเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยเออเขาจะมาเขาจะไปคุณไม่สนใจแล้วคุณกลายเป็นคนที่แบบเออช่าง ก็แล้วแต่อืมอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปเออฉันไปเที่ยวทะเลของฉันก็ได้หรือฉันจะไปปลูกต้นไม้ของฉันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขามองว่าคุณไม่เหมือนเดิม อืมนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณ นะคะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ ก็เหมือนกับว่าคนที่คนที่เคยผ่านอะไรมา ผ่านความคิดตกตะกอนตกผลึกอะไรได้แล้วเนี่ยคือคุณไม่ยอมให้ใครทำร้ายจิตใจคุณอีกแล้วแหละเรามองว่าอย่างนั้นนะ เออถึงแม้ว่าเขาจะมาเป็นลูกแกะในกำมือของคุณอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะแบบเขาจะเอาอะไรมาให้คุณคุณก็ เขี่ยเล่นแล้วก็วางไว้งั้นนะเออเหมือนเขี่ยถ้วยเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมคือคุณก็จะมองมองแล้วก็ปล่อย ไม่สนใจ คือมันแบบ คุณก็อยากมีความรักที่ดีแหละแต่มันอาจจะไม่ใช่กับคนนี้แล้วไง คือมันมันเหมือนกับว่าเขาปล่อยเวลาให้มันสูญเสียไปโดยเปล่าๆที่ไม่ได้เข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ที่ไม่ตัดสินใจสักทีนึงเขาอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจช้ามากๆจนคุณรู้สึกว่าคุณหมดที่หมดความรักอะแต่เขาก็อาจจะไม่เคยเจอคนอย่างคุณก็ได้นะคนอย่างคุณอาจจะแบบ พอได้ตัดใครตัดใจหรือได้ตัดใครออกไปแล้วเนี่ย คุณก็ตัดไปเลยคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกผูกพันหรือไม่ได้รู้สึกว่ารักอีกเลยหรือบางทีก็ เขาทำให้คุณคิดมากจนคุณหมดความรักหรือหมดความที่จะเอ็นดูเขาอีกเหมือนเดิมความรู้สึกมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปเลยไงมันอาจจะรู้สึกแบบเฉยๆอะแม้กระทั่งแบบความเป็นเพื่อนก็ให้ได้แหละแต่มันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนแบบที่มันมีเพื่อนหลายเลเวลใช่ป่ะมันก็ไม่ได้เป็นเพื่อนแบบสนิท ที่แบบคุณจะไปไหนด้วยก็ได้เลยแบบเนี้ยคืออาจจะเป็นเพื่อนที่เว้นระยะห่างห่างมากๆอะไรเงี้ย เออ นะคะหรือแม้กระทั่งบางคนถ้ามันเป็นอะไรที่ร้ายแรงเนาะก็อาจจะแบบแม้ทั้งความเป็นเพื่อนก็อาจจะให้ไม่ได้ เราก็ขอแบบ อยู่สบายๆใช้ชีวิตหลั่นล้าปาร์ตี้ไปดีกว่าเนาะบางคนก็อาจจะแบบเอออย่าเข้ามานะถือคบเพลิงไล่อืมถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเออไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย นะคะอ่ะมาไพ่จะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเออ อยากรู้เหมือนกัน อืม เนาะ ใครๆก็ต้องการความสุขนั่นแหละเออแต่ว่าความสุขนะอย่าลืมด้วยว่าหลายๆคนนะที่เขาอยากจะเข้าหาคุณเนี่ยเขาหยิบยื่นมาให้แต่บางทีคุณไม่รับเพราะคุณกลัวไงคุณก็ต้องเดินออกไป กล้าที่จะเปิดใจด้วยนะเรามองว่าเหมือนกับว่าอ่ามันจะมีคนที่เข้าหาคุณด้วยนะคะแต่คุณอาจจะยังไม่อยากจะเปิดใจเพราะคุณยังเครียดอยู่กับคนคนนี้คุณอาจจะกลัวว่าเออคนคนนี้จะเหมือนเดิมไหมนะคะค่อยๆศึกษาค่อยๆดูไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะคุณอาจจะแบบเออเก็บเขาไว้เป็นเพื่อนคุยก็ได้นะคะหรือรักษาความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ในกรอบหรือว่าอยู่ในเงื่อนไขที่คุณตั้งเอาไว้ถ้าผ่านอ่ะ checklist มาแล้วเออผ่านก็อ่ะคบก็ได้แต่ถ้าไม่ผ่านเราก็ตั้งวางเขาไว้เป็นเพื่อนอย่างนั้นก็ได้ค่ะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะบางทีสิ่งดีๆมันก็ถูกหยิบยื่นเข้ามานั่นแหละแต่มันอาจจะผิดที่ผิดเวลาไปนิดนึงคุณก็เลยลังเลหรือคุณก็อาจจะแบบเอ๊ะจะรับดีไหมหรือว่าไม่รับดีเอออะไรอย่างนี้นะคะอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองนะคะเท่านั้นเองนะโอเคประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกด subscribe และแชร์ให้ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะคะทุกๆคอมเมนต์เลยเดี๋ยวไปกดหัวใจให้นะคะ ดูน้องดูน้องนะคะวันนี้ช่วงบ่ายก็ มีคลิปเนาะก็อยากจะแบบมาเล่นๆกันนะคะแล้วก็เราก็จะใช้แบบ เออจะใช้ฝึก ในการ ใช้ไพ่ทำนายเรื่องราวทั่วๆไปเนาะอาจจะเป็นชื่อเรื่องอะไรนะอาจจะเป็นเรื่องราวที่ต้องไปเจอในอีก หนึ่งสัปดาห์ข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะก็เป็นเป็นการฝึกอย่างหนึ่งเนาะนอกนอกจากการอ่านไพ่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เออคิดว่าอ่านมาปีนึงแล้วก็ เชี่ยวชาญแล้วแหละ <laughs> หาอะไรที่แบบเออเรา เราต้องไปอะไรนะ challenge ตัวเองนะคะเหมือนกับ อันนี้อืมเมื่อวานก็อยากจะอวดแต่ก็ไม่ได้อวดนี่น้องมาแล้วน้องมาหกตัวอยากแกะแต่ไม่ แต่ไม่กล้าแกะเออนะคะย้อนแย้งไงไม่รู้อยากแกะแต่ก็ยังไม่แกะอืมนี่น่ารักน่ารักไม่รู้จะได้ตัว secret หรือเปล่านะคะน้องมาแล้วเด็กเอ็นแก๊งเด็กเอ็นนะคะแต่ตอนนี้ให้เด็กเอ็นสามคนนี้ทำหน้าที่ก่อนนะคะก็โอเคมาไวประมาณนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆก็แล้วกันเนาะคิดอะไรสมปรารถนานะอวยพรแล้วอวยพรอีกไม่เป็นไรนะคะอะไรดีๆเก็บเอาไว้ดีกว่านะคะก็โอเคค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะให้น้องลาบูบูบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ๆนะคะสวัสดีค่ะ